พลังงานหลายๆคนเนี่ย คิดว่ามันเป็นในเรื่องของอะไร ตอนนี้อะไรแพง ตอนนี้อะไรแพงในโลกของเรา น้ำมัน ใช่ไหม อ่า น้ำมัน บางคนบอกแพงเพราะว่ามันขุดได้น้อยนะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะถูกปกปิดมาก็ได้ จริงๆมันอาจจะมีเหลือเฟือก็ได้ ประเทศไทยอาจจะมีน้ำมันมากกว่าตรงอ่าวไทยก็ได้ จริงไหม เราไม่สามารถรู้ได้เลย แต่ผมเชื่อว่าพลังงานมันมีอยู่รอบๆตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน เป็นก๊าซนะครับ ทุกอย่างเป็นพลังงานหมด เราไม่สามารถไปคุยแคะแกะเกาหรือเสีย เขาเรียกว่าเสียอารมณ์นะครับ ว่าสงสัยว่าทำไมน้ำมันแพง ทำไมก๊าซแพง ทำไมนู่นนั่นนี่ มันขาดแคลน เราไม่จำเป็นต้องสงสัยเลยนะครับ เพราะจริงๆแล้วพลังงานทุกอย่างมันจริงๆแล้วนะ มันเป็นของฟรีนะครับ แต่อาจจะด้วยมนุษย์ด้วยอะไรก็ตามเนี่ย เราไม่เข้าไปยุ่งนะ เรื่องพวกนั้น แต่เราจะสร้างพลังงานให้ให้กับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นการลงทุนพลังงานของผม คุณไม่ต้องใช้เงิน โอเคไหม โอเคไหม ความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ความมั่งคั่งร่ำรวยในอีก จะเรียกว่ามิติหนึ่งหรืออีกโลกหนึ่งหรือโลกของวิญญาณโลกอะไรก็ตาม ซึ่งยังไงเราก็รู้ว่ามันมีอยู่แล้ว คุณอย่าเถียงว่ามันไม่มี ใช่ไหม เพราะมนุษย์นะ ตอนมีชีวิตอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไร มีวิญญาณอยู่ปะ ตอนเสียชีวิตเขาเรียกว่าวิญญาณออกจากร่าง ก็เรารู้สึกอย่างนี้อยู่แล้ว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันมีอยู่จริง คราวนี้เมื่อเรารู้อยู่แล้วรอบๆกายรอบๆตัวเราเนี่ย ว่ามีพลังงานอยู่ เราจะสามารถแปลงพลังงานหรือลงทุนในพลังงานได้อย่างไร ข้อนี้สำคัญ แล้วสิ่งที่ผมเอามาสอนเนี่ย รู้ไหมว่า ผมเสียดายมาก เสียดายมากที่เราเป็นคนไทยนะครับ เราเกิดในศาสนาพุทธนะ เราอยู่รอบๆนะ อยู่อะไรที่แบบจริงๆแล้วเราอยู่ในความร่ำรวยมากนะครับ ประเทศไทยของเราปลูกอะไรก็ขึ้น จริงไหม โดยส่วนใหญ่นะ คุณไปดูสิ เมืองนอกนะ ไม่ใช่ปลูกอะไรง่ายๆนะครับ อืม แล้วที่สำคัญก็คือ น่าเสียดายที่เดี๋ยวนี้ฝรั่งนะครับ เขาเข้าใจเรื่องภายในมากกว่าเราบางคนด้วยซ้ำนะครับ เอ่อ ผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่เอาเรื่องพวกนี้มาแนะนำมาสอนเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกผิดมากนะครับ ที่เกิดเป็นคนไทยแล้วเคยบวช เคยอยู่ในแบบ ผมรู้สึกผิดมากนะครับ เอ่อ จริงๆแล้วเราได้เปรียบ อ่ะมาดูข้อได้เปรียบก่อน เราอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าร่ำรวยและมั่งคั่งที่สุด เช่น เช่น แสงแดด อืม แสงแดด เฮ้ย แสงแดด บางคนบอกว่าไม่ชอบกลัวดำ ผมก็เป็นเมื่อก่อนตอนช่วงวัยรุ่นนะ ต้องขาวนะ ถึงจะหล่อใช่ไหม เดี๋ยวนี้ช่างมันนะครับ แต่ว่าเราอะปรับลุคของเราเนี่ย มันอยู่ที่ภายในเลย เดี๋ยวมันใสเอง เดี๋ยวมันผ่องใสขึ้นมาเอง โอเคไหม แต่แสงแดดนี้เราจะไม่พูดในเรื่องของเอ่อการดูแลตัวเองนะ เราจะมาพูดในเรื่องของพลังงาน คุณรู้ไหมว่า ถ้าการที่จะฝึก นะครับ ลงทุนในพลังงานหรือการทำอะไรเกี่ยวกับเอ่อร่างกายของเราภายในจริงๆอ่ะ ต้องใช้แสงแดดนะครับ คุณลองอยู่ในโลกหรืออยู่ในประเทศที่มีแสงแดดน้อยสิครับ มันจะเป็นตัวส่อให้เกิดภาวะซึมเศร้า ได้นะครับ หรือคุณลองสังเกตประเทศนะครับ ประเทศที่แสงแดดน้อยหรือหนาวเหน็บ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร อย่างถ้าเรา อย่างตอนผมไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ย สามทุ่มยังสว่างนะครับ หรือว่าแบบกลางวันมันแป๊บเดียวอะส่วนกลางคืนก็อาจจะนานหน่อยมันก็มีนะครับ หรือบางทีเนี่ย บางประเทศเนี่ย ช่วงไหนครึ้มก็ครึ้มไปเลย นะครับ คุณรู้ไหมว่าการที่เรามีแสงแดดเนี่ย มันช่วย เยียวยา ฟื้นฟูภายในของเราได้เยอะ นะครับ แล้วก็ฝรั่งเนี่ยบางประเทศนะครับ อย่างรัสเซียอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาอยู่เมืองหนาวใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าเขาขวนขวายมากที่จะมารับแสงแดดนะครับ เพราะว่า เวลาเราอยู่ในที่อึมครึมนะครับ หรือไม่มีแสงแดด คุณจะรู้สึกทันที เอาแบบพลังงานนะ เศร้า จริงไหม หรือว่าอึดอัด จริงไหม แล้วคุณคิดดูสิ คนประเทศนั้นเขาจะอึดอัดแค่ไหน จริงไหม อืม และมันเป็นเหตุผลว่าทำไมบ้านเราจึงเป็นสยามเมืองยิ้ม จริงไหม จริงไหม เรายิ้มง่าย เรายิ้มง่ายมาก เพราะจริงๆแล้วเนื้อในของเราเนี่ย มันมีความสุขอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ไปเอาไอ้โลกภายนอกหรือของคนอื่นเข้ามานะครับ ทุกคนจะรู้ดีนะครับว่าเรายิ้มง่าย ถ้าใครเคยไปเมืองนอกจะรู้ว่าฝรั่งเขาไม่ยิ้ม นะครับ ยกเว้นฝรั่งที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยแหละ เขายิ้มเพราะอะไร ก็เขามีความสุข เห็นคนยิ้มเยอะๆ จริงไหม คนอื่นเขาไม่ยิ้มนะครับ ต่อให้เป็นบางประเทศอย่างจีนอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ยิ้มนะครับ ทั้งที่มีแสงแดดนะ อ่า จริงไหม แต่บ้านเขาหนาวก็มี เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราเอาข้อได้เปรียบตรงนี้ก่อนนะครับ พลังงานของเราเนี่ย เราอยู่ในที่ที่มีพลังงานดีมาก อ่า เอา เอาข้อได้เปรียบก่อนนะ ข้อได้เปรียบของเราก่อนนะ อยู่ในที่ที่มีพลังงานมีแสงแดดแล้วมีอะไรอีก ทะเลแล้วมีครบเห็นไหม ภูเขาก็มีความชุ่มชื้นเห็นไหมครับ แล้วก็มีอะไรอีก ลม มีทะเลต้องมีลม ถูกต้องไหม แล้วลมเนี่ยส่วนใหญ่ที่ไหนเขาก็มีเนาะ แต่เรามีทั้งลมหนาวลมอุ่น ครบหมดเลย นะครับ ทุกอย่างพลังงานในรูปแบบต่างๆที่เราสามารถจะลงทุนมันได้เนี่ย อันนี้คือไม่ใช่ไปซื้อหุ้นพลังงานไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่ประเด็นก็คือเราสามารถลงทุนในพลังงานยังไงได้ ข้อได้เปรียบของเรามันเยอะมหาศาลมากเลยเห็นไหม แต่เราทุกคนเนี่ยมองข้ามแล้วเราถูกปลูกฝังใหม่ ปลูกฝังใหม่ว่าคำว่าพลังงาน คือน้ำมันก๊าซใช่ไหมอ่า พี่กี้บอกว่าอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติอาหารเยี่ยม ไม่มีที่ไหนอร่อยเท่าบ้านเราหรอกนะ ผมเคยคิดเคยไปเที่ยวเมืองนอกแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราอะตะกะหรือเปล่าแบบเข้าข้างหรือเปล่า เอาตามตรงนะคุณไปกินร้านที่อร่อยที่สุดของเขาอาหารประจำชาติเขามันก็ไม่เท่าบ้านเราจริงไหมทั้งคุณคุณประโยชน์คุณค่าก็ตามจริงไหมครับอ่าเพราะฉะนั้น เราอยู่ในที่ที่ได้เปรียบมากทั้งคือทุกอย่างมันครบหมดแล้ว แต่เพราะ เราไปเอาวัฒนธรรมหรือไปเอาการอัตราของเขาอะเข้ามานะครับเข้ามา ใช้ในชีวิตประจำวันเยอะไปหน่อยผมใช้ผมไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะแต่เยอะไปหน่อย เพราะฉะนั้นการลงทุนพลังงานของเราเนี่ยเรามองข้ามแต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ที่ต่างประเทศผมพูดตั้งแต่ตอนปีที่แล้วละว่าที่อเมริกาทุกที่เลยยุโรปเนี่ยเขาจริงจังมากนะครับกับการลงทุนในพลังงานการนั่งสมาธิเขาแตกมากกว่าคนไทยอีกบางทีนะครับหรือบางทีเขามีการนั่งกันเป็นกลุ่มมีการทำอะไรแบบจริงจังเลย นะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยที่ไทยก็มีนู่นนี่นั่นแต่คุณเชื่อเถอะ ทำไม เราถึงมีแต่ข่าวลบๆเกี่ยวกับวงการที่ไม่พูดแล้วกันแต่ทำไมล่ะ มันทำให้เราหมดศรัทธาทำให้เดี๋ยวนี้เราเห็นว่าบางคนบอกว่าไม่มีศาสนาซึ่งผมไม่ได้เข้าข้างใครนะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ผมแค่กำลังจะบอกว่าเราได้เปรียบทุกอย่าง นะครับในเรื่องของพลังงาน ผมบอกว่าอ่ะอย่างร่างกายของคุณมีพลังงานได้อย่างไรบางคนบอกว่าเพราะกินเยอะ อ่าเพราะกินเยอะเพราะกินอาหารมีประโยชน์ใช่ไหมกินอะไรมีที่เราชอบใช่ไหมกินโปรตีนครบกินคาร์โบไฮเดรตครบกินเอ่อวิตามินครบแต่ในความเป็นจริงแล้ว ในการเป็นจริงในความเป็นจริงแล้วพลังงานจริงๆพลังงานจริงๆคืออะไรรู้ไหม พลังงานจริงๆที่เราจะต้องลงทุนคืออะไร ใครอยากรู้พิมพ์หนึ่งมาครับพิมพ์หนึ่งมานะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับใครมาแล้วทักทายกันได้นะครับ วันนี้เราจะมาลงทุนในพลังงานกันและมีแบบฝึกหัดด้วยนะว่าสมมุติว่าอ่ะถ้าครูเตบอกว่าจะลงทุนพลังงานแล้วถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างอะ เราจะทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้มีวิธีเรามีวิธีแก้ให้ฟรีๆนะวันนี้ลึกไม่ได้ลึกแบบ แบบยากลึกแบบเห็นภาพ เห็นภาพแล้วต่อไปนี้เวลาคุณเดินไปไหนนะ เดินไปไหนสถานที่ไหน คุณจะมองเห็นนักลงทุน นะคุณจะเริ่มมองเห็นนักลงทุน พลังงานนี่แหละ คุณจะรู้สึกได้ถ้าคุณทำได้ แล้วเวลาคุณเห็นคนที่เขาทำอยู่คุณจะบอกว่าอ๋อเขากำลังลงทุนอยู่ นี่ผมเอาภาษามาใช้ง่ายๆ ซึ่งจริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่าฝรั่งเขาเขาเอาภาษานี้มาใช้ พอบอกว่าลงทุนในพลังงานลงทุนเนี่ยคุณกำลังลงทุนอยู่คุณรู้ไหมว่าจะยากดีมีจนเท่าไหร่เนี่ย เขาก็ทำนะครับและแน่แน่นอนครับวิธีนี้เราเก่งมาก และใจเห็นไหมแค่การยิ้มอ่ะผมบอกเลยนะแค่ข้อได้เปรียบของเราใครเคยไปเมืองนอกมาบ้าง จะรู้ว่าบ้านเรายิ้มง่ายมาก บ้านเราแบบรวยมาก เห็นไหมเราแผ่ออกไปเนี่ยเรารวยมากนะคุณรู้ไหมว่าเราอ่ะได้เปรียบทั้งแสงแดดเรามีแสงแดดสองทั่วถึงถึงบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าแดดมันแรงก็ตามเหอะก็เพราะว่าเราอยากขาวอยากสวยอยากหล่อจริงไหมแต่ในความเป็นจริง เราได้เปรียบนะที่มีแดดแบบนี้นะครับไม่ใช่แดดแบบอียิปต์สี่สิบองศานี่เบสิกของเขาจริงไหม อืม สี่สิบสี่อย่างเงี้ยเบสิกของเขา นะครับแต่คุณรู้ไหมว่าของเราเนี่ยมันก็มันร้อนขึ้นเรื่อยๆก็จริงนะครับแต่เราก็อยู่ในระดับที่โอเครับได้ใช่ไหมครับบางคนก็ยังขาวอยู่ได้เห็นไหมอืม